บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ทีนี้บางคนก็ถามแล้วถ้าไม่มีสมาร์ทโฟนล่ะ
เอา
ทำยังไงไปธนาคารกรุงไทย
ได้ทุกคนแน่นอน
ใช่ให้เขา
ไม่ได้จำกัดว่าต้องมีสมาร์ทโฟน
ใช่ นะครับ
จะมีจุดหนึ่งฮะที่เป็นคนที่ไม่มีมือถือไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วลงทะเบียนผ่านธนาคารกรุงไทย
ใช่
พอลงทะเบียนเสร็จแล้วพอจะมาใช้จริงในลักษณะคนละครึ่งเนี่ยจำเป็นต้องมีไหม
เขาก็จะมีลักษณะเป็นบาร์โค้ดให้
อ๋อ
เป็น QR code
ไว้ยิงอะฮะ
ไว้ยิงใช้สิทธิ์ของเขา
ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะต้องให้ร้านค้าเขาเช็คสิทธิ์ให้อย่างนี้เป็นต้น
คนละครึ่งเนี่ย ใครได้สิทธิ์บ้างเราแบ่งเป็น3กลุ่มอย่างที่ผมจั่วหัวเมื่อสักครู่เนี่ยจริงไหม
ก็จะค่อยๆอธิบายทีละกลุ่มให้เข้าใจง่ายๆนะครับก็คือตัวเนี้ย ตอนนี้กลุ่มที่ประกาศออกมานะครับโดยกระทรวงการคลังเนี่ยก็จะมีทั้งหมด3กลุ่ม
ครับ
ที่จะได้รับนะครับเงินพร้อมกันในล็อตเดียวกันนี้นะครับกลุ่มที่1ก็คือผู้ที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ครับ
นะครับซึ่งผู้ที่รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็เดิมทีเนี่ยเขาจะมีเงินอยู่แล้ว เดือนละ300
บาท
เงินเข้าบัญชีทุกเดือนเดือนละ
เข้าบัญชีทุกเดือนเดือนละ300แต่รอบนี้จะมีเพิ่มให้เพื่อเป็นการกระตุ้นการซื้อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
เพิ่มเข้ามาให้อีก 1,700 เป็น
2,000 บาท
นะครับเป็น 2,000 ซึ่งการให้ครั้งนี้เนี่ยเป็นการให้ครั้งเดียว
ครั้งเดียวหมายถึงว่าเข้าระบบทีเดียวจบเลย 2,000 บาท
เข้าระบบทีเดียวจบ เดือนต่อไปท่านก็รับ300เหมือนเดิมนะฮะคือครั้งเดียวไม่ใช่ว่าเพิ่มอีกตลอดไปไม่ใช่นะ
ทีเดียว
เพิ่มทีเดียว
ครั้งเดียว
เพิ่มทีเดียว
ครับ
แล้วกลุ่มนี้เนื่องจากว่าบนสมมุติฐาน
ครับ
ที่ว่ากลุ่มที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยคือกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ซึ่งในความเป็นจริงถ้าเรามาฟังวันนี้นะคนก็อาจจะบอกว่าคนได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอาจจะน้อยจริงไม่น้อยจริงไอ้เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของการดำเนินการในครั้งต่อๆไปนะครับว่าอาจจะมีการสำรวจใหม่ลงทะเบียนเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ค่อยว่ากันแต่เราทำบนพื้นฐานสมมติฐานนี้ก่อน
ครับ
นะครับฉะนั้น คนที่ได้ 2,000 รอบเนี้ยนะครับก็ เวลาไปซื้อของไม่ต้องจ่าย 50-50
อ๋อไม่ต้องคนละครึ่งก็เอาไปจ่ายตามที่เคยจ่ายตามร้าน
อันนี้สำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อ๋อ
คือได้เงินปุ๊บเวลาท่านไปซื้อของสมมติซื้อของ50 บาท
ครับ
ก็รูดไปเลย
ตามนั้นเลย
ไม่ต้องควักเงินเพิ่ม
จาก 2,000 ก็หักไป
ก็คือพูดง่ายคืออยู่ในงบ
อยู่ในงบนั้น
ใช่อยู่ในงบ 2,000
ทีนี้เมื่อเช้าเนี่ยผมจัดรายการวิทยุ คุณผู้ฟังโทรมาเยอะมากถามว่าเนี่ยคุณป้าเนี่ยนะอายุเยอะแล้วใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ 2,000 เนี่ยดีคำถามต่อมาคือ 2,000 เนี่ยถ้าใช้ทีเดียว 2,000 เลยได้ไหมหรือจะต้องจำกัดสิทธิ์วันละเท่านั้นเท่านี้หรือยังไงพี่โต้ง
คือน่าจะเป็นรูปแบบเดียวกันก็คืออาจจะล็อกวงเงินใช้ว่าวันหนึ่งไม่เกิน 200 เพื่อให้เงินหมุน ไปเรื่อยๆเพื่อให้เงินหมุนในระบบไปเรื่อยๆซื้อของใช้จำเป็นซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันไม่อาจจะไม่ใช่ว่า 2,000 2,000 เอาไปจ่ายหนี้นอกระบบ
อืม <laughs> ไม่ได้
อ๋อ
คงไม่ได้
ไม่ใช่เอาไปจ่ายทีเดียวหมดก็ทยอย
ใช่
ครับ
มีการจำกัดเพดาน
ใช่ ก็คงต้องให้หมุนนะครับหมุนใช้ไป
ต้องหมุนนะ อือฮึ
วันละ200 200เหมือนกัน
ครับ
ครับ
แต่ไม่ต้องใช้คนละครึ่ง
แต่ภายในระยะเวลาที่กำหนด
อืม
2 เดือน
ไหมฮะ 2 เดือน
2 เดือนนะ
2 เดือน
คือพฤศจิกาธันวาคม
ก็คือปลายเดือนตุลา
ครับ
ครับ
อ๋อตั้งแต่ปลายเดือนตุลา
นะครับสมมุติว่าเริ่มได้เงินวันที่29ตุลา
ครับ
ก็ไปถึงปลายเดือนธันวา
ครับ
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 อีกคำถามหนึ่งโทรมาเหมือนกันบ่อยมากเลยหลังไมค์เนี่ยทั้งออกอากาศไม่ออกอากาศเงินหมื่นเพิ่งได้ไปคนละครึ่งจะได้ไหมคะ
อ๋อ ฮะ ครับ ว่ายังไงครับ
ไม่เกี่ยวกันครับ
<laughs> ไม่เกี่ยวกันนะ
ไม่เกี่ยวกัน
พยายามจะย้ำคุณผู้ชม
ไม่เกี่ยวกันนะฮะ
คนละโครงการกัน
คนละโครงการคนละรัฐบาลด้วยนะ
คนละโครงการกัน ใช่คนละโครงการกันครับ
ครับครับ
นะครับฉะนั้นท่านที่เคยได้สิทธิ์หรือไม่ได้สิทธิ์ใดก็ตามนะครับถ้าเป็นสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อืม
ครับ
นะครับท่านก็จะได้รับเติม 1,700
ครับ
ครับ
นะครับเป็น 2,000 หนึ่งครั้งและท่านก็ทยอยใช้ไป
อา
ทยอยใช้นะ
จนจบโครงการ
ครับ
ครับ
นะครับกลุ่มที่2นะครับก็คือกลุ่มประชาชนทั่วไป
ครับ
ประชาชนทั่วไป
ประชาชนทั่วไปเนี่ยก็แบ่ง กลุ่มที่2กับกลุ่มที่3เนี่ยผมพูดรวมกันเลย
ครับ
ได้ครับ
ก็คือ1ถ้าเกิดว่าท่านเคยอยู่ในคนละครึ่งเฟส5มาแล้ว
อ่าฮะ
นะครับคือหลายคนเขาก็ถาม คนละครึ่งมีกี่เฟส
มีกี่เฟสมาก่อนหน้านี้
มีทั้งหมด
คนละครึ่งมีกี่เฟสนะครับท่านก็ต้องไปดู
5 เฟสเลย ครับ
ครับ
เนาะว่าสิทธิ์ของท่านเนี่ยอยู่ในคนละครึ่งเฟสไหน
ครับ
1 2 3 4ไม่เกี่ยว
อ่า
อืม
เฉพาะเฟส
ครับ
5นะครับท่านที่อยู่ในคนละครึ่งเฟส5มาแล้วท่านก็ไปกดยืนยันตัวตน
ครับ อืม
แค่นั้นเอง
ในแอปพลิเคชัน
ครับ
ในแอปพลิเคชันนะครับ
เป๋าตุง
เหมือนเดิมใช่ไหมครับเป๋าตังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่าง
เป๋าตัง
ครับ
เป๋าตังนะครับซึ่งในอนาคตอาจจะมีเพิ่มอันนี้ค่อยว่ากัน
อ๋อ
อา
แต่อันดับแรกคือวิธีที่ท่านคุ้นเคย
ครับ
ครับ
วิธีที่ท่านเคยทำ
อืม
นะครับบางคนอาจจะไม่แน่ใจ ว่าเอ๊ะฉันเคยอยู่เฟสไหน
อยู่เฟสไหนมาก่อน
ท่านลองเข้าไปดู
ครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเขามีให้ท่านยืนยันตัวตนท่านยืนยันตัวตนท่านจะได้รับสิทธิ์
ครับ
แต่ในกรณีที่ท่านเข้าไปดูแล้วไม่มีการให้ท่านยืนยันตัวตน
ครับ ทำยังไงฮะ
อา
หรือท่านไม่ได้อยู่ในเฟส
ครับ
5 นะครับลงทะเบียนใหม่
ครับ อ๋อ
อ๋อ
ลงทะเบียนใหม่ช่องทางเดิม
คือไม่ได้ยากเลย
คือถ้าไม่
ไม่ได้ยากเลย
ได้ยากคือถ้าไม่ได้อยู่ในเฟส5พอกดเข้าไปในแอปพลิเคชันมันก็จะไม่มีให้กด
มันก็จะไม่มี
ไม่มี
ยืนยัน
ปุ่มให้ยืนยัน
ข้อมูลไง
ตัวตนก็ต้องเป็นการสมัครใหม่เข้าไป
ตัวตน ใช่ทีนี้บางคนก็ถามแล้วถ้าไม่มีสมาร์ทโฟนล่ะ
เอาอีกแล้ว
อา
ทำยังไงไปธนาคาร
อา อ๋อ
กรุงไทย
ได้ทุกคนแน่นอน
ใช่ให้เขาทำให้
ไม่ได้จำกัดว่าต้องมีสมาร์ทโฟน
อ๋
ใช่
นะโอ
นะครับ
้
อ
อันนี้คือกลุ่มของคนที่ได้ 50-50 เนาะ
เอาให้เคลียร์นะ
ก็วงเงินท่านก็จะได้ใช้สูงสุดเนี่ย
ครับ
วันละ 200 วันละ 200ไม่ได้หมายความว่าท่านจะต้องใช้ให้
วันละ 200 บาท
ครับ
ถึงโควต้านะฮะ
อา
อือฮึ
หมายความว่าท่านใช้เท่าไหร่เท่านั้น
ครับ
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เสียสิทธิ์
วันนั้น อาจจะใช้100เดียวก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เสียสิทธิ์ก็ทบไว้
ก็ไว้ได้
ครับ
ทบไปอ๋อ
ก็ เป็นบัญชีไว้
แต่อยู่ในวงเงินนั้นน่ะ
แต่อยู่ใน
อา
ในกรอบนั้นน่ะ
วงเงินนั้นหมายความว่าถ้าท่านจะใช้เต็มแม็กสมมติท่านใช้เต็มแม็กวันนี้เลย
ครับ
ท่านบวกเอง200 ใช่ไหม
อืมครับ
คนละครึ่งให้อีก
200
200ก็แสดงว่าวันนั้นท่านจะต้องใช้
400 บาท
400 บางคนเราใช้ไม่ถึงไง
อา ใช่ครับ
บางคนเราใช้ไม่ถึงก็ไม่เป็นไร
ครับ
ครับ
อืม
ก็ใช้เท่าที่ท่านใช้ได้
อือฮึ
แต่มีระยะเวลา2เดือน
อื
ให้ท่านใช้
ครับ
ม
นะครับอันนี้คือกลุ่มที่
อ๋อ
กลุ่มที่
ครับ
2 นะครับ
2 ครับ
กลุ่มที่
กลุ่มที่3
ต่างกันนิดหน่อย
คือผู้ที่อยู่ในระบบภาษี
อ๋อนี่สำคัญ
เมื่อช่วงที่แล้วผมฟังคุณต้นกับคุณปริ้นพูดบอกว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมคนเสียภาษีได้เยอะกว่า
ทำไมดูเหมือนจะได้เยอะกว่า60 40 นี่จริงไหม
ที่ตอนแรก 60 40
ไม่ใช่ว่าผู้เสียภาษีได้เยอะกว่าครับต้องบอกว่าผู้ที่อยู่ในระบบภาษี
ผู้ที่อยู่ในระบบภาษี
จะได้เยอะกว่าจะได้เยอะกว่าหมายความว่าขอแค่คุณเนี่ยยื่นแบบเสียภาษีคุณจะถูกประเมินว่าจะต้องเสียหรือไม่ต้องเสีย
ครับ
ไม่มีปัญหาเลย
อย่างเด็กจบใหม่เงินเดือน 15,000 พอทั้งปีเงินเนี่ยยังไม่ถึงเกณฑ์ที่ต้องถูกเสียภาษีแต่ก็ยื่นไปเฉยๆ
แค่ยื่นแบบประเมินภาษีคือมาเข้าระบบซะ
ครับ
นะครับ
คืออยู่ในระบบ
คุณก็ได้2,400อย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งจากข้อมูลของกระทรวงการคลังนะครับเขาก็บอกว่าคนที่อยู่ในระบบภาษีเนี่ยมีอยู่ประมาณ11ล้านคน
ใช่
แต่ในความเป็นจริงคือคนที่เสียภาษีเนี่ยมีอยู่แค่4ล้านคน
อ๋ออยู่ในระบบ11ล้านแต่เสียจริงๆจ่ายภาษีจริงๆ4ล้าน
แต่ที่ได้ 2,400 นี่คือได้ทั้งระบบนะครับ
คนที่อยู่ในระบบ
ทั้งระบบก็หมายความว่านโยบายเนี้ยมันก็เป็นนโยบายลักษณะของ tax incentive คือเชิญชวนให้มาเข้าระบบภาษีซะนะครับท่านก็จะได้รับการดูแลจากภาครัฐทีเนี้ยในโครงการคนละครึ่ง plus คราวนี้สิ่งที่จะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับสิ่งที่จะเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือว่าท่านจะซื้อของใช้ได้ท่านจะซื้อของกินได้นะครับบริการอื่นที่จะเสริมอย่างเช่นทำเล็บทำผมสปา
เสริมสวย
ดูแลตัวเอง
ใช่ท่านสามารถใช้ได้นะครับที่เพิ่มขึ้นมาอีกก็คือการจ่ายค่าโดยสาร
โอ้ยสำคัญ
การจ่ายค่าโดยสารอย่างเช่นนะแต่อย่างเช่นแท็กซี่
ครับ
นะครับแท็กซี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับคือตัวเนี้ยท่านอาจจะจ่ายค่ารถไฟฟ้าไม่ได้ค่าอะไรไม่ได้เพราะเราอยากจะให้เงินเนี่ยกระจายรัฐบาลอยากจะให้เงินกระจายไปที่ชุมชนกระจายไปที่ประชาชนบางคนถามแล้ว Grab นะครับที่เรียกตามแอปพลิเคชัน
เขาอยู่ในแอป
ขึ้นได้ไหมเงื่อนไขในการรับเงินของคนละครึ่งเนี่ยมีอยู่อย่างเดียวสำหรับผู้ที่ขับรถขนส่งพวกนี้คือคุณต้องมีใบขับขี่สาธารณะนะครับหมายความว่าตราบเท่าที่คุณมีใบขับขี่สาธารณะสามารถรับได้
คุณได้
แต่บางคนเนี่ยสมมติเขาไปวิ่งรถแบบแอปพลิเคชันวิ่ง Grab วิ่งอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาไม่ได้มีใบขับขี่สาธารณะ
ก็
ไม่ได้
อาจจะรับไม่ได้อาจจะรับไม่ได้เพราะมันก็เป็นมาตรการหนึ่งเหมือนกันที่เราอยากจะเชิญชวนคนที่ทำอาชีพเหล่านี้ให้เขามาเข้าระบบซะนะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ
ผมถามในมุมของพ่อค้าแม่ค้าหน่อยได้ไหม การลงทะเบียนมันจะยุ่งยากไหมเพราะก่อนหน้านี้ไม่รู้เฟสไหนแหละแต่ระลึกถึงนิดนึงบอกว่าบางทีเงินที่จะเข้าร้านเขาเนี่ย คือเขาได้ช้าจากทางรัฐครั้งเนี้ยมีการคุยกันแล้วกับหลายๆสมาคมกับผู้ประกอบการบรรดาแอปพลิเคชัน ว่ายังไงครับพี่โต้ง
คือโครงการคนละครึ่งครั้งแรกเนี่ยนะครับครั้งแรกเนี่ยก็ยอมรับนะครับว่าในรัฐบาลก่อนหน้านู้นนะครับก็โดนพ่อค้าบ่นเยอะเพราะว่าคนที่ลงทะเบียนส่วนมากเนี่ยเขาจะเป็นผู้ประกอบการรายย่อย นะครับก็คือเป็นนิติบุคคล
ครับ
ทีเนี้ย เวลาที่เขารับเงินวันนี้ แต่รัฐเนี่ยจ่ายให้เขาอีก2 วันเขาบอกเขาขาดเงินหมุน
หมุนไม่ทัน
หมุนไม่ทัน
ครับ
คนละครึ่งโครงการหลังๆเนี่ยนะครับเขาก็จะเร็วขึ้นก็คือจ่ายวันนี้หลังเที่ยงคืนได้เงิน
ก็ได้เลย
ทีนี้ตัวเนี้ยท่านนายกนะครับท่านนายกอนุทินท่านก็ให้ความสำคัญท่านก็บอกว่าเรื่องเงินเนี่ยต้องเร็วนะ ต้องเร็วนะฉะนั้นมันก็จะเป็นระบบเนี่ยคือรับปุ๊บ ก็ได้เงินไป
เข้าเลย
ซึ่งมันก็จะเหมือนกับ มันก็จะตอบโจทย์ของกลุ่มที่3ด้วยกลุ่มที่3คือคนที่อยู่ในระบบภาษีว่าทำไมได้เยอะกว่า เพราะตอนแรกเนี่ยมีแนวคิดว่าท่านนายกให้นโยบายว่า 60-40 แต่ปรากฏว่าระบบหลังบ้านเนี่ยมันยังไม่รองรับเนื่องจากระบบ เป๋าตังเนี่ยมันไม่ได้ถูกพัฒนาต่อ มันก็ชะงักไปฉะนั้นพอระบบหลังบ้านถ้าเกิดว่าไปคิดเงิน 60-40 เนี่ย มันคิดยาก
แล้วมันต่างจาก2กลุ่มนั้นด้วยนะ
ใช่มันคิดยากก็เลยใช้วิธีว่าถ้าอย่างนั้นคุณจ่าย 50-50 เหมือนเดิม แต่ top up ให้เป็นสัดส่วน
เพิ่มเข้ามานิด
ใช่ใช่ใช่ก็จะเป็นแบบนี้ฉะนั้นเรื่องเงินเนี่ยนะครับไม่ช้านะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เราฟังมาจากผู้ประกอบการและท่านนายกก็ให้ความสำคัญเรื่องอย่างเช่นเรื่องร้านค้าที่เข้าแล้วจะโดนภาษีย้อนหลังหรือไม่
สำคัญเรื่องนี้
นะครับ ก็ไม่โดน
ไม่โดน
นะครับอย่างที่สองที่ร้านค้าเขาก็ฝากมาอีก
ครับ
บอกว่าช่วงคนละครึ่งอ่ะ รายได้เขาเยอะนะเพราะคนมาซื้อของเยอะเชียว
กระตุ้น
กระตุ้นแต่หลังจากนั้นน่ะเวลาเขามาประเมินภาษีอ่ะ เขาไปเอาฐาน ของเดือนที่รับโครงการคนละครึ่ง นะครับซึ่งตัวนี้ก็ได้เรียนท่านรัฐมนตรีไปแล้วว่าสรรพากรเนี่ยเวลาไปประเมินภาษีนะครับก็ต้องประเมินตามจริงก็คือต้องดูช่วงก่อนที่เขาจะขายได้ ดูช่วงคนละครึ่งเข้าแล้วก็ดูช่วงที่หลังจากคนละครึ่งหมดแคมเปญไป อย่าไปเหมาเข่งถ้าเหมาเข่งอย่างนี้เขาก็เดือดร้อน
ถ้าดู3ช่วงนี้เหมือนกับว่าเราจะเฉลี่ยฐานที่ถูกต้องที่ควรเป็นนะ
ก็คือเป็นไปได้มากที่สุดก็คือต้องเอาข้อมูลที่มันเป็นข้อเท็จจริงมากที่สุด
ครับ
นะครับอาจจะเป็นวิธีเหมาจ่ายก็ได้อะไรแบบนี้สำหรับรายเล็กรายย่อย
คนก็จะกลัวตรงนี้กลัวตรงระบบภาษีที่ว่าจะมีอะไรที่แบบพอเข้าไปอยู่ในระบบแล้วพอหมดโครงการไปแล้วหลังจากนั้นจะโดนอะไรในภายหลังหรือเปล่า
ซึ่งนี่แหละครับทั้งหมดเนี่ยก็คือเรื่องที่ว่าเราฟังปัญหาของเก่าเนาะแล้วเราก็มาปรับปรุงมันถึงกลายเป็นคนละครึ่ง plus
ที่แน่ๆเนี่ย
ใช้ไล่กว่าเดิมนะฮะ
พี่น้องประชาชนรอใช้อยู่นะฮะ
ครับ
ประมาณวันไหนครับ
รอได้เลยครับ
เริ่มลงทะเบียนได้
คาดว่านะครับคาดว่าจะเริ่มลงทะเบียนได้เนี่ย ประมาณวันที่ 20 ตุลา
โอ้อันนี้รู้วันเลยนะฮะสามารถ
ประมาณ
ไทม์ไลน์
<laughs> ประมาณ
ประมาณ
ปลายตุลา
ประมาณปลายตุลานะครับก็น่าจะลงทะเบียนสักสัปดาห์หนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ รวบรวมข้อมูลรวบรวม Data นะครับแล้วก็สิ้นเดือนตุลานะครับน่าจะประมาณวันที่ 29
ครับ
ประมาณนี้
ถ้ามองดูเหมือนกับว่าเหมือนผมใช้คำนี้ได้ไหมเหมือนกับเป็นของขวัญสิ้นปีให้พี่น้องประชาชนพอดีเลยดูจากช่วงระยะเวลาที่ถึงการใช้
มันก็ไม่เชิงครับเพราะว่าระยะเวลาของรัฐบาลเนี่ยสั้นคือ 4 เดือนนะครับแล้วก็ใกล้กับช่วงปีใหม่ด้วยคือตอนนี้ไม่ว่าทำนโยบายอะไรไปก็กลายเป็นของขวัญปีใหม่หมด ใช่ไหมฮะก็ถือว่าเป็นโบนัสไปนะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมนะครับถ้าคุณต้นคุณปิ้นได้ฟังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพูดแบบนี้
ใช่
เราก็จะเห็นเลยว่าเครื่องจักรในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยมันดับไปหลายตัว คนละครึ่งเนี่ยจะเป็นโครงการหนึ่งที่ท่านเรียกว่า Quick Big Win
ใช่
คือต้องเร็ว
ต้องเกิ
ดผลที่มันกระทบ มากแล้วก็ต้องกระจายตัวนะครับท่านก็เลยเรียกว่า Quick Big Win
ครับในช่วงจังหวะที่มาช่วงปลายปีพอดีเป็นช่วงที่มีการใช้จ่ายกันคึกคักด้วยเป็นช่วงเทศกาลที่บอกว่าอาจจะเป็นของขวัญด้วยมีอีกเสียงหนึ่งที่บอกว่า ตรงนี้ก็มีการใช้งบประมาณที่ 60,000 กว่าล้านใช่ไหมฮะแล้วทราบมาว่าเดี๋ยวอาจจะมีการต่อยอดไปเฟสที่2ด้วย ตรงนี้นะฮะมีบางส่วนบอกเป็นการหวังผลทางการเมืองหรือเปล่านะฮะเตรียมในส่วนของในภายภาคหน้าอะไรด้วยหรือเปล่าครับ
ครับหวังหรือไม่หวังผลผมคิดว่ามันต้องดูว่าผลกระทบที่ตกกับประชาชน
คืออะไร
เป็นอย่างไร นโยบายของรัฐบาลท่านอนุทินเนี่ยส่วนมากเนี่ยเราจะเลือกโครงการที่มันเป็นลักษณะ co-payment คือโครงการที่ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการจ่าย
ครับ
เพื่อที่จะให้มันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ และโครงการลักษณะของคนละครึ่งเนี่ยนะครับเป็นโครงการที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วเพราะว่าทำมาแล้ว5เฟสนะครับแล้วก็แต่ละเฟสเนี่ยหลังจากทำไปเขาก็สำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ยเขาก็จะทำการประเมินว่าเงินเนี่ยหมุนอยู่กี่รอบ นะครับอย่างคนละครึ่งเนี่ยออก1ครั้งนะครับก็คาดว่าขั้นต่ำนะ
ขั้นต่ำ
ก็ 1.7 รอบ นะครับถ้าเกิดว่าขั้นสูงก็น่าจะประมาณ 2.5 รอบ
ครับ
เรามาคิดถึงว่าถ้ามันหมุนขนาดนี้นะครับเราต้องคิดถึงสัดส่วนของเงินที่ลงทุนต่อรัฐไป ว่าโครงการลักษณะแบบ co-payment เนี่ยนะครับ รัฐลง1บาท ประชาชนจ่าย1บาทหมายความว่ามีเงินในระบบทันทีที่ประชาชนใช้2บาท
ครับ
2บาทแล้วหมุนไป 2.5 รอบก็เอา2คูณ 2.5 เข้าไปหมายความว่าเงินที่อยู่ในระบบเนี่ย5บาท แต่เงินลงทุนของรัฐแค่ บาทเดียว ถูกไหม
ครับ
อันเนี้ยที่บอกว่า
ไม่เห็นความคุ้มค่าใช่ไหม
ต้องดูว่าเนี่ยอันเนี้ยซึ่งมันต่างกันมันต่างกันกับการที่สมมติรัฐแจกเงินสด1บาท แล้วประชาชนรับ
ครับ
เงินสดไปไหน
ก็อาจจะไปจ่ายส่วนตัวอะไรนู่นนี่ใช่ไหมฮะ
ถูกป่ะ
แต่มันก็มาเทียบกับการ
ถูกไหม
อ่า
หมุนก็ไม่ถึงไงไม่ถึง
ใช่ใช่แต่อันเนี้ยมันเป็นเงินที่มันอยู่ในระบบ
อ่า
ครับ
ครับ
มันหมุนในระบบ
อือฮึ
เพราะสิทธิ์จะเกิดก็ต่อเมื่อประชาชนไปใช้ในระบบ
อาชัดเจนตรงนี้
เท่านั้นเอง
ชัดเจนนะรอใช้กันอีกโครงการหนึ่งที่ไม่คุยไม่ได้
นะครับ ครับ ครับ ครับ
เรื่อง
เดี๋ยวขอ
รถไฟ
อนุญาตนิดหนึ่งอายุของคนที่จะได้โครงการ
ยังไง อ๋ออายุ
อ๋อโอ้
คนละครึ่งครับ
โอ้เกือบลืมอา
ขออภัยขออภัยขออภัย
<laughs> ครับ
ยุมาอายุ
ลืมไปเลย
ย้ำ
เดี๋ยว
คราว
นิดนึงฮะ
เอ๊ะเด็กวัยรุ่นเยาวชนนี้จะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
นี้นะครับ อายุที่จะเริ่มนะครับที่ท่านรัฐมนตรีให้
ครับเริ่ม
ครับ
เกณฑ์มาก็คืออายุเริ่มต้นจาก16ปี
ว้าว
อ๋อม.4
นะครับ ม
น้องๆม.
ได้เลยโอ
ปลาย
.4 คือคราวที่แล้ว
้ ครับ
ครับ
เนี่ยนะครับคราวที่แล้วเนี่ยอายุเริ่มต้น18ปี
ครับ
ทีนี้ถ้าเรามาดูช่วงอายุ
ครับ
ในความต่างกันเนาะอายุ16ปีกับอายุ18ปีเนี่ยจะต่างกันอย่างไร
ครับ อา
อายุ18ปีเนี่ยเราก็ตั้งสมมติฐานที่ว่า18ปีเนี่ยคือเด็กที่กำลังเข้ามหาวิทยาลัย
ครับ ใช่ครับ
ครับ
นะครับเริ่มบรรลุนิติภาวะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับอย่างคุณต้นคุณปริ้นเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าพ่อแม่เนี่ยเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมการให้เงินใช้เนี่ย
อืม
ตั้งแต่ขึ้นม.4 แล้ว
ใช่ม.ปลายได้เงินเพิ่ม
ครับ
ถูกไหม
อาใช่ครับ
ใช่ฮะใช่ฮะ
คือม.ต้นเนี่ยประถมกับม.ต้นเนี่ยเวลาจะไปโรงเรียนเนี่ยขอเงินรายวัน
ครับ อือฮึ
ครับ
ถูกไหมแต่พอเราขึ้นม.ปลาย
เริ่มเป็นสัปดาห์เป็นเดือนแล้วแต่
เริ่มเป็นสัปดาห์เป็นเดือนละเพราะพ่อแม่จะเริ่มฝึกเราละ
ครับ
ครับ
ว่าให้เริ่มบริหารจัดการเงินเอง
ดูแลตัวเองครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยคนละครึ่งเนี่ยคนละครึ่ง plus เนี่ยนะครับให้เริ่มตั้งแต่อายุ16ปีเพราะเราเชื่อว่ากลุ่มเด็กอายุตั้งแต่16ปีขึ้นไปเนี่ย
อือฮึ
ครับ
พฤติกรรมในการใช้จ่ายของเขาเนี่ย
อืม
มันจะต่างกับผู้ใหญ่
ครับ
อืม
จะต่างกับผู้ใหญ่จะต่างจากเด็กโตหน่อย
ครับ
อืม
ร้านรวงที่เขาไปใช้บริการ
ครับ
มันก็จะเป็นร้านอีกแบบ ที่
อืม
อ๋อ
เราคิดว่าจะขยายกลุ่มได้
ครับ
อย่างเช่นเด็กมหาวิทยาลัย
ครับ
เขาอาจจะ เข้าร้านนมสัก
อา
40% 30% ที่เหลือไปร้านแบบอื่น
อะฮะอือฮึ เนี่ยคาเฟไหมหรือยังไง
ถูกไหมแต่ว่าเด็กอายุ16เนี่ย
ฟีลแบบนี้ ครับ
ครับ
อาจจะเข้าร้านนมสัก 60%
อ
อืม
อีก 40% จะไปเข้าร้านแบบอื่น
า
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นคือพฤติกรรมต่างกันนะครับก็เลยคิดว่าเริ่มต้นที่อายุ16
ครับ อืม
ก็จะได้ทั้งกระจายรายได้กระจายเรื่องของกระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆอะนะ
16 ปีขึ้นไป ครับ
ใช่ใช่
ครับกว้างขวางนะตั้งแต่
กว้างขึ้น
ใช่ใช่
16
กว้างขึ้น
เกิน60ก็ได้ใช่ไหมครับ
เกิน60ได้ครับไม่เกี่ยงคือบางคนก็จะถามว่า
โอ้ไม่เกี่ยงเลย ครับ
เอ๊ะถ้าเป็นผู้พิการมีบัตรคนพิการมีอะไรเนี่ย
อา ครับ เนี่ย
นะครับ
ครับ
จะได้ไหมไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยว
ครับ
ถ้า
ข้าราชการรัฐวิสาหกิจอะไรได้หมดอ๋อครับ
ได้หมด คือ สิทธิ์อย่างแรกที่จะไม่ได้
อะฮะ
นะครับก็คือ1คือท่านได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปแล้ว
ครับ อืม
อันเนี้ยจะไม่ได้จะลงทะเบียนคนละครึ่ง
เพราะถือว่า
อันนี้อัน
ไม่ได้
คุณอยู่ในหนึ่งของกลุ่ม
เดียว ครับ
ใช่แต่นอกจากนั้นน่ะได้หมด
อืม
ครับ
นะครับซึ่งสิทธิ์คราวนี้นะครับก็ท่านรัฐมนตรีให้แนวทางมา
อืม ครับ
ครับ
คนที่อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีอยู่ประมาณ13ล้านคน
ครับ
ครับ
ประชาชนทั่วไปทั้งกลุ่มผู้เสียภาษีไม่เสียภาษีนะครับรวมกันเนี่ยให้อีก20ล้านสิทธิ์
อื
อืม
ม
20ล้านสิทธิ์แต่ทีนี้20ล้านสิทธิ์เนี่ยตั้งแต่อายุ16ขึ้นไป
ครับ ครับ
ครับ
ก็หมายความว่า รวมทั้งสิ้นเนี่ยทั้ง2อันรวมกันเนี่ย33 ล้านสิทธิ์
อืม
เกินครึ่งของประเทศนะ
ครับ
ที่จะได้สิทธิ์
แต่ที่แน่คือคุณต้องลงทะเบียนนะ
ใช่ครับจะมีจุดหนึ่งฮะที่เป็นคนที่ไม่มีมือถือไม่มีสมาร์ทโฟนและลงทะเบียนผ่านธนาคารกรุงไทย
คุณผู้ชม
ใช่
พอลงทะเบียนเสร็จแล้วพอจะมาใช้จริงในลักษณะคนละครึ่งเนี่ยจำเป็นต้องมีไหม
เขาก็จะมีลักษณะเป็นบาร์โค้ดให้
อ๋อ
เป็น QR code
ไว้ยิงนะฮะ
ไว้ยิงใช้สิทธิ์ของเขานะครับแล้วก็อาจจะต้องให้ร้านค้าเขาเช็คสิทธิ์ให้เป็นต้น
ผมถามเตรียมหน่อยเพราะว่าทุกๆโครงการแน่นอนการเดินหน้ามันอาจจะมีขลุกขลักบ้างมีปัญหาบ้างมีการเตรียมความพร้อมหรือคุยกันหลังบ้านโดยเฉพาะกับบรรดาคณะรัฐมนตรียังไงบ้าง
คือท่านรัฐมนตรีเนี่ยทำงานหนักมากนะครับท่านรัฐมนตรีเอกนิติเนี่ยทำงานหนักมาก4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็ยังคุยเตรียมงานกันอยู่เลยนะครับเพื่อที่อยากจะให้การออกแบบโครงการนี้มันออกมา smooth ที่สุดดีที่สุดนะครับแต่ โครงการนี้ที่เราเลือกใช้เป๋าตังเนี่ยก็เพราะว่าเป็นโครงการที่ถือว่ามี expertise แล้ว คือมีประสบการณ์
ผ่านมาแล้ว
มีประสบการณ์ในการทำมาแล้วเราไม่ได้ตั้งจากสมมติฐานว่าเอ๊ะจะไม่เอาแบบนี้จะไม่เอาแบบนี้ไม่ใช่ตั้งสมมติฐานจากที่ว่าเคยทำมาแล้ว แล้วมีบทเรียนอย่างไรแล้วเราถอดบทเรียนนั้นแล้วก็มาแก้ไขทำให้สมบูรณ์ขึ้นเป็นอย่างนั้นมากกว่า